สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับรายการที่ทุกคนรอคอย ซึ่งเรามั่นใจว่าว่ามีคนรออยู่ถึงสองคนด้วยกันก็คือเราเองค่ะ
มีเสียงแม่ดิฉันหัวเราะเข้าไมค์ไปด้วยหนึ่งนะคะ
เออ วันนี้เราก็ยังคงต้องอยู่ตามสถานที่เที่ยวทริปต่างๆเช่นเคย
ใช่ค่ะ วันนี้คุณพี่มาจากที่ไหนคะ
วันนี้คุณพี่เป็นมิสปราณบุรีค่ะ จังหวัดประจวบคีรี
อ่า ค่ะ
ขันธ์
ค่ะส่วนน้องนะคะอยู่ที่ภูเก็ต
ใช่ค่ะ เย้ โอเอลหนึ่ง
ลูกสาวสองนะคะ อะไรนะคะ
มาวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีคะคุณดุษฎีคะ
อ่าคราวที่แล้วเราก็พูดกันไปแล้วว่าแบบเออ emergency ส่ง emergency fund ฉุกเฉินฉุกเฉินใดๆวันนี้ก็เลยจะแบบมาดูว่าจริงๆแล้วควรมีเท่าไหร่ หรือแบบเราต้องเก็บไว้ที่ไหนหรือว่าเก็บเพื่ออะไรบ้าง
เท่าไหร่ วันนี้เท่าไหร่เนี่ยมันเหมือนว่าเราเคยคุยกันไปนะว่าสามถึงหกเท่าหรือถ้าใครแบบรายได้ไม่แน่นอนเนอะก็เก็บเยอะไปมากกว่านั้นเช่นสิบสองเท่าเลยก็ได้ แต่มันเป็นเท่าของอะไรเท่าของอะไรอะย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ เท่าของรายจ่าย แต่น้องก็ไป
และ
เอ่อรายจ่ายทั้งหมดกับ
ทั้งหมดเลยอะเนาะอืมอืมอืม
ภาระผ่อนหนี้อ่าทั้งหมดเลยแบบคิดไปง่ายๆว่ารายจ่ายต่อเดือนทั้งหมดคิดไปเลยก็ได้
อ่ะอ่ะ ต้องเสียเงินเท่าไหร่ใช่
ใช่แต่น้องก็ไปเจอมาเว็บไซต์หนึ่ง
อ่ะไม่คิดจะว่า อืม
เขาก็เหมือนแบบแบ่งออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่เราจะต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยก็เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแบบค่ารักษาพยาบาลตกงานซ่อมรถซ่อมบ้านหรือว่าแบบเพื่อความสบายใจของเรา
อืม
โดยที่เขาก็จะแบบว่าเหมือนตั้งเป็นคำถามอะพี่ไอ้ว่า
อืม
ถ้าคุณคุณอ่ะมีประกันเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายเวลาคุณนอนโรงพยาบาลไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่ามันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็น checklist
ก็คือ ไม่ไม่แสดงว่าโดยปกติที่เรากำหนดจากการที่เราบันทึกรับจ่ายบ่อยๆเราก็เห็นค่าใช้จ่ายยังไม่พอเนอะมันเหมือนก็ไปดูด้วยว่าเรามีค่าใช้จ่ายเท่านี้แต่จริงๆแล้วมีคนช่วยเราออกไปแล้วหรือเปล่ากี่บาท
อ่าประมาณนั้นด้วย
เราจะได้รู้ตัวเลขที่แท้จริงอะเนาะอืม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 
ใช่ หรือแบบว่า
แต่ที่ไอ้ไอ้ของพวกนี้เรารู้ได้ยังไงเราก็ดูตามกรมธรรม์ที่เราซื้อไปแล้วนี้ใช่ไหม
ใช่ในกรมธรรม์มันจะบอกเลยส่วนใหญ่มันจะอยู่หน้าแรกมันก็จะบอกว่า คุ้มครองชีวิตเท่าไหร่เข้าโรงพยาบาลได้เท่าไหร่คือเหมือนมันจะบอกหัวใหญ่ๆก่อนแล้วหลังจากนั้นในตารางข้างหลังอ่ะมันก็จะบอกรายละเอียดว่าไอ ชีวิตเนี่ยคือคุ้มครองอะไร ถ้าแบบว่าเงื่อนไขในการไม่จ่ายเนี่ยคืออะไรบ้างอย่างเงี้ยฆ่าตัวตาย
อืม อืม
ภายในหนึ่งปีเนี่ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า
จะบอกว่าอันเนี้ยแชร์ประสบการณ์เลยพี่ไม่เคยไม่เคยใช้ประกันในส่วนของ โอ พี ดี ใช่ไหม เออประวัติ ไอ ไอ พี ดี ไม่เคยใช้ประกันในส่วนของผู้ป่วยในใช่
อืมนอนนอน อืม
ทีนี้เนี่ย ตอนนั้นก็คุยกับเขาคุยกับโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก็บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย บริษัทประกันเอ่อโรงพยาบาลจะส่งเคลมไปให้บริษัทประกันพิจารณา ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะ คุ้มครองไปจ่ายแทนผู้ป่วยไปอ่ะกี่บาทพี่ก็รู้สึกว่ามันมีความลุ้นอยู่นิดนึงนะบางทีเราอ่านเรื่องแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าหัตถการบางอย่างคืออะไรการอันนี้เรียกว่าผ่าตัดอันนี้เรียกว่าค่าห้องอันนี้เรียกว่าค่าพยาบาลอันนี้เรียกว่าค่าเยี่ยมไข้อันนี้
อืม ใช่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 
ก็คืองงเอาจริงๆก็คืองงคือพี่เข้าใจว่า ตอนเราอ่านเป็นตัวกระดาษโดยที่เรายังไม่เคยได้ใช้อ่ะมันมีความยากที่จะเข้าใจ หรือแม้กระทั่งอันนี้คิดไปเองนะอันนี้โดยโดยส่วนตัวคิดว่า
อ่า
แม้กระทั่งการถามตัวแทนประกันพี่ก็คิดว่าตัวแทนประกันที่ไม่เคย ประสบหรือว่าไม่เคยไปศึกษาหาข้อมูลล้ำลึกอ่ะเขาก็อาจจะตอบเราไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งอย่างรอบเนี้ยของพี่อ่ะ ก็เหมือนวัดดวงว่า โดยปกติแล้วว่า เราติดต่อจะต้องนอนโรงพยาบาลเขาจะต้องมีเวลาประมาณเจ็ดวันในการที่โรงพยาบาลจะต้องส่งไปให้ประกันดูก่อนว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยมาบอกคนไข้ละกันว่าเดี๋ยวพอเข้ามารับการผ่าตัดเข้ามารับการรักษานอนเสร็จแล้วจะ
อืม
คุ้มครองอยู่กี่บาทแต่ทีนี้วันนั้นพี่ก็คือรีบอยากจะรีบเข้า
อืม
admit เร็วเขาก็บอกว่าก็ต้องวัดดวงกันค่ะคือจนสุดท้ายแล้วพอวันที่จะออกจากโรงพยาบาลมันก็จะ list ออกมาเป็นค่าใช้จ่าย
ใช่เป็นแบบรายการ
ค่ายากินไปกี่เม็ดกี่บาทเออเสร็จปุ๊บวันนั้นอ่ะค่อยให้ โรงพยาบาลประเมินว่าเอ้ยค่อยให้บริษัทประกันประเมินว่าสรุปแล้วฉันคุ้มครองเธอกี่บาทซึ่งก็ใช้เวลารอประมาณ สองชั่วโมงมั้งโดยที่เราก็นั่งรอโดยที่แบบ เราไม่รู้จะรู้เลยว่าเราจะต้องเสียกี่หมื่น เออพี่ก็รู้สึกว่าแต่มันยังโชคดีที่ของจ่ายไปได้เยอะแล้วมันก็มีส่วนที่จ่ายได้แค่ไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กำลังรู้สึกว่า
อืม
แม้ว่าเราจะให้ความสำคัญกับการอ่านรายละเอียดของมันมากแล้วอะเอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่หน้างานเลยนะว่า แต่ละ item ที่หมอระบุค่ายาแต่ละอย่างวิธีการการให้แบบวิสัญญีแพทย์อะไรเงี้ยคือแบบ แล้วตอนอ่านกรมธรรม์จะไปอ่านแล้วมันไม่เห็นภาพเลยอ่ะที่รู้สึกว่าอันเนี้ย ความความ มันต้องทำยังไงดีมันต้อง ศึกษากับบริษัทประกันจริงจังหรือเราปรึกษาโรงพยาบาลเขาเขาจะให้เราคุยได้ไหมหรือว่าให้เกี่ยว
จริงๆหมอจริงๆถามว่าตัวแทนที่แบบเคยแบบทำทำเคลมบ่อยๆก็อาจจะตอบไม่ได้ด้วยนะพี่เพราะว่าแต่ละแต่แต่ละเคสมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่อย่างของพี่อ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่า ไอ พี ดี ของพี่อ่ะมันเป็นแบบแยกค่าใช้จ่าย
อืม
คือประกันสุขภาพแบบ ไอ พี ดี มันจะมีสองแบบตอนนอนโรงพยาบาลนะก็คือแบบแยกแยกค่าใช้จ่ายว่าหัวนี้เบิกได้เท่านี้ค่าห้องเบิกได้เท่านี้หัตถการเบิกได้เท่านี้แพทย์ผ่าตัดเบิกได้เท่านี้ใช่ไหมแต่อีกอันหนึ่งอะมันจะมีแบบเหมาจ่าย
เออ แต่ก็บวกบวกบวกกัน อ่า
ก็คือรวมทุกหัวอะถ้าไม่เกินตามที่คุ้มครองอ่ะก็คือเบิกได้หมด
อ่า อืม
จริงๆแล้วถ้าแนะนำถ้าจ่ายเบี้ยไหว
เออเออเออ
จะแนะนำให้ไปซื้อแบบเหมาจ่ายมากกว่าคือมันเหมือนสร้างความสบายใจอ่ะแต่คือก็ต้องเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้ซื้อประกันเหรอ
อืม
ไม่ได้ใช้ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เบี้ยจ่ายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆเราไม่รู้ว่าแบบอนาคตมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็ ใช่ เพราะอย่างของพี่ที่จะผ่านรอบเนี่ยเอาจริงๆเราก็ไม่ได้มีเหตุผลว่าตัวเองจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องผ่าพี่เข้าใจว่ามันเป็นการแบบตัดชิ้นเนื้อเฉยๆเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่เข้าใจว่าโอ้มันก็คงใช้เงินไม่กี่บาทหรอกกับการแบบแค่ตัดชิ้นเนื้อเพราะเราไม่ได้แบบว่าจะต้องผ่าเข้าไปในตัวเปิดท้องเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่สรุปแล้วคืออ๋อไม่ว่าคุณจะผ่าแบบไหนเอาจริงๆแล้วถ้าหมอวินิจฉัยว่าอยู่ต้องแบบ admit นะวางยาสลบนะแล้วอยู่ต้องผ่านะปุ๊บค่าใช้จ่ายอยู่จะพุ่งขึ้นไปแบบ ก็พุ่งขึ้นไปเลยโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าซื้อประกันเราไม่ได้ใช้จะได้ใช้ได้ยังไงอะไรเงี้ยต้องยอมรับจริงว่ามันเป็นการซื้อความสบายใจจากการโอนความเสี่ยงที่เราเคยคุยกัน
ใช่
เพราะว่าแบบเราไม่รู้เลยเนาะว่าวันที่เราต้องใช้จริงๆมันจะมาถึงวันไหน
ใช่
เออเอออันนี้อันนี้แบบ
อืม
แม้กระทั่งการคิดว่าฉันว่าอันนี้ผ่าเล็กๆฉันว่าไม่ต้องใช้หรอกอะไรเงี้ยแต่ในทางการแพทย์ด้วยความที่เราไม่ใช่หมอเราก็ไม่รู้ในทางการแพทย์คือเอ้ยมัน full option นะมันต้อง วางยาสลบจริงจัง admit จริงจัง
ใช่มันก็มีทั้งอืม
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่าเออเป็นเล็กๆน้อยๆมันจะไม่ได้ใช้ก็จริงๆแล้วมันอาจจะต้องใช้ก็ได้
อืมมีทั้งประเด็นเรื่องแบบค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นหรือแบบ
อืม
อะไรหลายๆอย่างเงี้ยหรือแบบแม้กระทั่งเรามีสวัสดิการอยู่แล้วแล้วบางคนก็เออสวัสดิการก็ไม่เป็นไรนี่ก็ ใช้สวัสดิการก็ได้แต่อาจจะแต่บางคนสวัสดิการมันไม่ได้ติดตัวเราไปเนาะมันติดอยู่ที่แบบที่ทำงานอะถ้าเราลาออกมันก็หายไปกับเราอย่างเงี้ยจะไปซื้อตอนที่แบบ
แล้วโรคมันก็จะมา
อายุหกสิบ
อืม
ก็คงจะไม่ไหวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วโรคมันจะมาตอนที่เราอายุมากขึ้นแล้ววันนั้นเราจ่ายเบี้ยไม่ไหวยิ่งไปกันใหญ่เลย อืม
ใช่
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องสำคัญมาก จากที่ไม่ค่อยได้แบบโฟกัสเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องหา
อ่า
คนขายประกันที่ โฟกัสผลประโยชน์ของลูกค้าจริงๆนะเนาะ พี่ก็รู้สึกว่า
อ่าถูก
เราต้องหาคนคนนั้นให้เจอเออจะเป็นโชคดีของเราอะไรอย่างนี้ อ่ะมาต่อ ขอพูดเรื่องฉุกเฉิน
ต่อก็คือ ใช่เขาบอกอันแรกก็คือเรื่อง
มีมากน้อยแค่ไหน อืม
ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลอันที่สองก็คือถ้าตกงานมันก็เหมือนจะเป็นคำถามว่าถ้าตกงานแล้วเนี่ยคุณคิดว่าคุณสามารถจัดการ รายจ่ายของคุณเนี่ยในหกเดือนได้ไหม หรือแบบสามารถหางานได้รวดเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะเป็น concept เหมือนที่เราบอกว่าได้สามเดือนหกเดือน
อืม ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นในอุดมคติเนาะหมายความว่าเป็นคนเก่งกล้าสามารถแหละเชื่อว่าอีกหกเดือนจะหางานใหม่ได้อะไรเงี้ยแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันต้องยอมรับว่าถึงเราจะเป็นคนเก่งหรือเราอาจจะ เอ่อมีศักยภาพแต่ว่าบางทีตลาดแรงงานก็ไม่ได้พร้อมที่จะยอมรับเราตอนนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องยืด
อ่า
ยืดไปถึงเกินหกเดือนไปอีก มันมันมันหลายปัจจัยมากเลย
น้องชอบคำว่าตลาดแรงงาน
ใช่ตลาดแรงงานก็คือเป็นคู่แข่งกับตลาดไทยซึ่งก็จะขายผลไม้แล้วก็ผัก
ใช่ใช่แล้วก็เป็นคู่แข่งกับตลาดสามย่านด้วย ช่วงนี้หมูย่างกำลังมาแหละหมูย่างเจแดงรู้จักไหม
ซึ่ง
ไม่รู้จัก
ใน ตอนนี้พี่ตื่นเต้นกับสามย่านมิตรทาวน์อยู่ที่มีเซเลบรตอ่ะต่อ
อย่างที่สาม อ่ะ อ่ามาไหมคะมาไหมคะมาไหมคะห้างหน้าบ้านดิฉันนะคะ
ไปรับโกแล้วตอนนี้ เอออ่ะอย่างที่สามจ้ะ
อย่างที่สามก็คือถ้าค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับรถเสียแต่น้องชอบคำถามอีกนะคำถามเขาบอกว่าถ้าสมมติรถเสียเรามีทางเลือกในการเดินทางแบบอื่นไหม
อ่าก็คือไม่ต้องโฟกัสแค่การซ่อมแต่ว่าเปลี่ยนการเดินทางไปเลย
เออ เออคือแบบน้องเห็นคำถามแล้วเออแบบเออดีอะคำถามนี้เหมือนเหมือนไม่เคยคิดเหมือนกันว่าแบบเออถ้าสมมติว่ารถเราเสียแล้วเราจะเดินทางอะไรแทนได้บ้าง
อืม เออมันเหมือนวันนี้มิ้นบางทีพี่นั่งคิดว่าอยากจะมีบ้านมีอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็คิดว่าแล้วถ้าสมมติว่าเราหาที่เช่าบ้านที่ราคาไม่แพงแล้วคูณไปสามสิบปีสมมติที่ทำงานใกล้ที่ทำงานเอาจริงๆอาจจะราคาดีกว่าการมีมีบ้านของตัวเองก็ได้อะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายอาจจะต่ำกว่าบางทีเราลืมคิดกันเนาะ อืม
ใช่แต่บางคนเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้ยการมีบ้านมันเป็นแบบ สร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะก็จะเป็นอีกอีกอีกจิตใจหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบเออสร้างความสบายใจให้กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมก็ต้องดูคืออยากให้มองหลายมุมเนาะคืออย่างอันนี้ก็เหมือนกันที่ถ้าเราเสียเราเรามัวแต่เป็นโฟกัสว่าแบบ จะต้องซ่อมกี่หมื่นกี่แสนเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันขึ้นรถเมล์พรุ่งนี้ฉันลองลงเรือดู แล้วก็อาจจะช่วย ลด cost ไปจนถึงวันที่เราพร้อมเก็บเงินพร้อมแล้วค่อยไปซ่อมรถก็ได้อืม
อย่างที่สี่ก็คือค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านคำถามเขาก็จะเป็นเหมือนแบบ เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพียงพอในการซ่อมบ้านหรือเปล่า อาจจะก็ก็ก็จะคล้ายๆกับข้ออื่น แล้วก็ส่วนข้อที่ห้าเนี่ย
แต่ซึ่งอันนี้มันจะยากเลยนะซ่อมบ้านเราก็จะไม่รู้เลยว่าจะซ่อมกี่บาทแต่ก็ก็คงต้องเตรียมไว้บ้างเออเออ
อ่ะ ใช่อย่าง ใช่อย่างล่าสุดก็ถ้าสมมติพายุเข้าก็อาจจะน้ำรั่วลงมา
ตามดู
เหมือนที่บ้านพี่ต้า
เมื่อก่อนเออจริงๆบ้านพี่ก็เป็นเออบ้านพี่ก็ต้องดูน้ำท่วมหน้าบ้านด้วยเพราะว่าถนนมันต่ำบางทีก็ถ้าน้ำเข้ามาก็คือเอาแล้วของทั้งหมดก็คือ
ที่ น้ำรั่ว
เป็นความว่างเปล่าเออเนี่ยเห็นไหมโดยไม่ได้นัดหมาย มาต่อ
แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ peace of mind อ่าก็คือเหมือนแบบ มีเท่าไหร่ถึงจะสบายใจ ใช่ใช่ใช่ ก็ให้รวมกันทั้งห้าอย่าง
อืม อืม
แล้วก็เป็นแบบเหมือนว่าเงินที่เราต้องสำรองไว้แต่ถ้าสมมติใครคิดไม่ออกเขาก็บอกเหมือนเรานั่นแหละว่าให้เก็บสามถึงหกเท่าของรายจ่าย ต่อเดือน
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือเวลามันลดลงไปแล้วก็ต้องเติมเติมกลับเข้ามาเนี่ยแหละอันนี้ก็พี
ใช่กว่าจะเก็บให้ถึงก็ยาก
ไม่ได้
ใช้ไปก็ต้องเก็บเข้าไปกับให้ที่เดิมอีก
ทุกวันนี้ที่ ทุกวันนี้ที่แบบ ออมก่อนใช้ไม่ใช่ว่าออมก่อนใช้เนอะทุกวันนี้ที่เรียกว่าตั้งแบบว่าออมอัตโนมัติไว้เนี่ยก็เป็นบุญมากเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรเลย แต่มากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นการที่จะให้ครบสามถึงหกเดือนก่อนเนี่ย ก็ยากแล้วก็อยากให้ทุกคน คิดคิดไว้แหละเออพูดแล้วก็ยากเนาะ
อ้าวแต่พี่ก็ทำได้จริงเห็นไหมพี่ก็เป็นแบบแชร์เคสในกรณีที่ว่าทำได้จริง
แต่ก็ ก็ทำได้ เออแต่ว่า ทำได้จริงแต่อาจจะไม่ได้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่ก็รู้สึกว่าก็ยังดีกว่าที่ผ่านๆมาว่าเออพี่ไม่เคยทำจริงจังอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้เริ่มนะเออถึงมันจะยังไม่ขนาดเหมือนที่น้องมิ้นบอกว่า
อ่า
ทำไปก่อนเนาะแล้วถ้าเราค่อยๆเพิ่มได้เราก็ค่อยๆเพิ่ม
อ่า ให้ท่านผู้ชมพิมพ์มา
เบี้ยน้อยหอยน้อย
พิมพ์มานะคะพิมพ์ว่าหนึ่งร้อยเพื่อให้กำลังใจกับคุณอาจนาคประยูรนะคะ
ขอบคุณ คือว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยน้อยใจ
นะคะ ไม่ใช่หนึ่งในร้อยสิคะหนึ่งในร้อยอ่ะ
ไม่เกี่ยว หนึ่งในร้อย
ใช่
เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
รอยยิ้ม
สวยมาก
ลองลองไม่ได้ลองได้แค่รอยยิ้มแค่นี้แหละ
เราไม่เป็น จะบอกว่าวันนี้อแมนด้าก็กักตัวครบสิบสี่วันแล้วอแมนด้าตอบสื่อมวลชนว่าสิ่งที่อแมนด้าจะทำสิ่งแรกก็คือไปซักผ้าอแมนด้าบอก
โอ้ใช่ ไปไหนนะคะ
ซักผ้าเพราะว่าชุดเยอะมากขนมาจากเมืองนอกเออตลก
ไปซักผ้า อู้ตอนนี้ก็น่าจะเหม็นเนาะถ้าเป็นตัวน้องอะตัวน้องก็คือน่าจะขึ้นราแล้วอะเขาต้องเรียกว่าอะไรนะ ขี้เกลือใช่ไหม เออขี้เกลือหนึ่ง
เป็นไรเขาอยู่ที่เมืองนอกเขาอาจจะหนาวเย็น
อแมนด้าก็ไม่มี เขาเป็นคนตัวหอมอะเนาะ
เออ เนี่ยถ้าเราไปเจอเขาอะเนาะอ่ะต่อเพราะฉะนั้นก็มีสิ่งที่ต้องพิจารณาสำหรับจำนวนเงิน สำรองเผื่อฉุกเฉินของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน
ใช่ ถ้าคิดไม่ออกก็ตอนนี้ก็เก็บไปก่อนสามถึงหกเท่าของรายจ่าย เก็บไว้ในที่ที่ถอนได้ง่าย
อืม
อย่างเช่นเงินฝากออมทรัพย์
อืม แต่จริงๆกองทุนทีบวกหนึ่งก็เลิศอยู่นะ อ่า
อ่า ถ้าเทียบผลตอบแทนก็อาจจะ
ทีบวกหนึ่งก็ถือว่าพอไหว อืมอืมอืม
ก็อาจจะสู้ไม่ได้พี่ แต่มันหมายถึงว่า
อ๋อ
มันอาจจะช่วยในเรื่องความแบบแยกแยกให้เห็นอย่างชัดเจนอะอย่างบางคนเขาอาจจะไม่ได้เก็บแยกบัญชีใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าสมมุติแบบเออเก็บไปที่ตลาดเงินเลยก็จะโอเค
แต่พี่อยากเข้าใจว่า อืม คือพี่รู้สึกว่าการที่เราเก็บใน ตลาดเงินในกองทุนอะ มันมันรู้สึกว่ามัน อย่างน้อยมันยั้งใจเราได้เวลาที่มันไม่ได้อยู่ในออมสินธรรมดาแล้วอยู่ดีๆอยากจะใช้ก็ไปกดมา
อ่า
เอออันนี้มัน
อ่า
มันบวกหนึ่งได้หนึ่งวันเออพี่ก็รู้สึกว่าเอออันนี้ก็
อืม
work อืม
อ๋อก็เป็นเรื่องทางด้านจิตใจและการแยกบัญชี
จิตใจจิตใจแต่ถ้าใครมีวินัยมากๆอยู่ในบัญชีออมทรัพย์อื่นๆเลย
ค่ะ
ก็อันนี้ก็สะดวกไม่แพ้กันนะจ๊ะ สำหรับตัวน้องมิ้นน่ะเป้าหมายเงินออมเผื่อฉุกเฉินคือครบหรือยังคะสำหรับตัวหนู
ครบครบแล้ว ไม่เคยใช้เลยอ่ะ
ว่าเข้ารอบห้าคนสุดท้ายของ
ก็ดีแล้ว
Miss Financial Planner of the World ไปเลย
Of the world เข้าไม่ได้เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดได้คำเดียว
ใช่ ไม่เป็นไรเราเรามีล่าม
พาพามามา มีล่าม
เรามีล่ามสมัยนี้ก็มีล่ามนะ
นั่นก็คือแม่น้องแม่น้อง
ใช่เป็นโซ่อะ
โซ่คล้องใจ โอ้ยอยากไปภูเก็ต
เป็นล่ามภาษาแต้จิ๋วใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่โอเอ๋วหนึ่งพูดภาษาจีน
เนี่ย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 เธอก็ช่วยเขาโฆษณาเออ
ใช่ก็คืออินมากจริงๆบอกเลยรอรอทุกคนไปดูเพื่อที่จะมาเมาส์กับดิฉัน <laughs> ฉันก็คือเมาส์กับเพื่อนแค่สองคน
เครียดจังเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ารวมสติได้จะรีบไปดู
ได้เลย
ไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมไปพิจารณาตัวเองแล้วใดๆก็ คือลำไยเด้อไม่ใช่ใดๆในโลกล้วนทำไมคะลูก
ไม่ใช่ หยิบตังค์
ใดๆในโลกล้วนหยิบตังค์เพราะฉะนั้นวันนี้มีตังค์ให้หยิบหรือยังไปพิจารณาตัวเองกันด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ตัวเองก็คือตัวพี่เองด้วยและสำหรับทุกๆคนด้วย
สาธุ
จ้า
นะคะ
ไป เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ